เทียบผลงานเชสโก้กับโยเคเลส ก่อนดวลกันนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เบนจามิน เชสโก้ ย้ายออกจากแอร์เบไลป์ซิกสโมสรในบุนเดสลีกาเยอรมนี มายังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ด้วยค่าตัวรวมออปชั่น 85 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,192 ล้านบาท โดยตัวเขาลงสนามทุกรายการในฤดูกาล 2024-2025 ลงสนาม 45 นัด ทำได้ 21 ประตูกับอีก 6 แอสซิสต์ วิกเตอร์ โยเคเลส ย้ายจากสปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสมาสู่ชายคาเอมิเรตส์สเตเดียมด้วยค่าตัว 73.5 ล้านยูโร หรือประมาณ 2,760 ล้านบาท โดยตัวเขาลงสนามทุกรายการในฤดูกาล 2024-2025 ลงสนาม 52 นัด ทำได้ 54 ประตู และอีก 12 แอสซิสต์ โดยทั้งคู่จะดวลกันนัดเปิดสนามพรีเมียร์ลีก 2025-2026 ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอล ในวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคมนี้ 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย